พรุ่งนี้สองเพลงค่ะ
พรุ่งนี้สองเพลง
ค่ะ
หมดมื้อก็สิบ่แล้วอยู่บ่สิฮอดค่ำอยู่บ่ ฮะ
ยังไม่ได้เนื้อเลยค่ะ
ยังบ่ได้เนื้อเลยห่วย
อัดกี่เพลงวันนี้น่ะ
พ่อยังเขียนไม่เสร็จเลย
วันมื้อนี้อัดเพลงหยัง
วันนี้ไปอัดกี่เพลงคะ
อัดเพลงขออนุญาตสู่ค่ะ
ขออนุญาตสู่
เพลงเดียวบ่
เพลงเดียวเป็นตาแล้วบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นตาแล้วบ่เพลงเดียวนี่
เป็นค่ะ
เป็น
กินหยังเดี๋ยวนี้ฮะได้กินหยังค่ะ
เพนพายค่ะ
เป็นไฟรายข้าวแลงบ่คะ
อ๋อ โอ
สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮอดไปนี่
ยังค่ะ
ยังทันฮอดห้องอัดอีก
ค่ะ หาทางออกจากสากลค่ะ
เขาออกจากสกลโอ้ยบ่เป็นตาแล้วดอกมื้อนี้
อืม บ่แม่นเห็นออกมาแต่มื้อเช้าบ่แม่นบ่
บ่แม่นค่ะ ลุงจัน
ครับ
ถ้าลุงจันมาพรุ่งนี้ค่ะลุงจันจะเท่มากเลยนะ
บ่แม่นบ่
เป็นหยังอะ
มันยังคือจั่งสิเท่
เท่
มื้ออื่นเพลงหยังมื้ออื่นน่ะ
พรุ่งนี้เพลง หมอลำค่ะ
เอาเพลงแม่ฮันนี่บ่ หรือเพลงใหม่
เพลงหลวงปู่ค่ะถ้าว่าพ่อ
อ๋อ
อ๋อ
ปู่แต่งจำปาบ่ลืมต้นไม่เสร็จก็จะอัดเพลงแม่นี่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าสามเพลงนู่นเหรอพรุ่งนี้สามเพลงสี่เพลง
พรุ่งนี้ สองเพลงค่ะ
สองเพลง
สองเพลง
สองเพลงก็สิแล้วบ่มื้อนี้เพลงนี้ก็สิแล้วบ่มื้อนี้
แล้วค่ะ
แม่นบ่ไปกินเฟรนช์ฟรายมันสิบ่ไอบ่
ไม่รู้เรื่องเป็นไทยกับมัน ดูได้น้ำมาใหม่
น้ำหยังอะ
นั่น
น้ำอิหยังคือยังน้ำยา
คือขวดใหญ่แท้ เป็นขวดหรือเป็นถุงน้ำอะไร
คือยัง คือน้ำยาซักผ้าแท้วะ
ฮะ
เฮ้ย เยียบแฟนเขา
น้ำอิหยังน้ำอิหยัง
น้ำเปล่าค่ะเป็นถุงใส่น้ำเปล่า
บ่ ว่ามันน้ำยาซักผ้าเว้ย
ใครไปเป็นเพื่อนมีใครบ้างเนี่ยฮะ
ไปกับไผแหน่มื้อนี้
มีพี่ป่ายพระภูมิแม่พึ่งแล้วก็หลวงตาค่ะ
อ๋อเอาแม่เจี๊ยบกับศิษย์พี่ไปทางไหน
ที่พี่ก็กลับบ้านแล้วค่ะ
ว่าโอ้เบื่อเด็กน้อยคักเนาะ หนีเมียบ้านเลยวะ
ไปเกี่ยวกับบริมาค่ะ
ว่า ศิษย์พี่นี่ขี้เบียเด็กน้อยเลยบ่ได้มานำหนีแม่บ้านก่อน
แม่ใหญ่สิเอาหยังคือสิว่าเท่
กินอิหยังมื้ออื่น
พรุ่งนี้ว้าแสดงสิมาด้วยเนี่ย
บ่ทันได้รับปาก
ถามไว้
ถามว่า
ถามไว้ซื่อ
อันขอลุงชันหูของสอบหนูบ่ล่ะคะ
ฮะ
ฤดูกาลนี้จักแหล้วฤดูกาลนี้บ่รู้เดะว่าชอบหยังฤดูกาลนี้
ตามใจลุงจันเลย
จักแหล้วเนาะ
ตามใจลุงจันเลย
เนาะมักก็เปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ
เปลี่ยนตามฤดูกาลตั่ว
ปิ้งตับไก่
ปิ้งตับไก่
โอ้ กินเป็นแนวเดียวนี่บ่
เออ
มันยังบ่ได้ยำบ่
พี่นกยูงกับ
นี่เด้พี่น้องอยู่
น้องน้ำโมจะมานะคะพรุ่งนี้
แฟด
สวัสดีค่ะ
มองไม่เห็นแฟด
สวัสดีค่ะ
ติดแฟด
ติดแบบ
นะโมใส่นะโมก็อยู่สารคามเด้น่าเสียกเด้
อ้าว
อืม
โอ้อยู่สารคาม
อืม
ลุงคิดถึงหนูไหมคะนี่
ฮะ คิดถึง
ลุงจันคิดถึงหนูไหมคะ
คิด
คิดถึงครับ
แล้วหนูล่ะหนูคิดถึงลุงกับป้าไหมเนี่ยฮะคิดถึงพี่นกยูงบ้างไหม ไม่เห็นโทรมาหาเลย
คิดถึงค่ะ
ไม่เห็นโทรมาหากันเลย
ไม่รู้ หนูก็ไม่รู้ หนูค่ะเลี้ยงควายน้อยค่ะ
โอ้
เหรอ
ตั้งแต่เอามาป้อนนมพ่อหาเทียไป
ไอ้อย่าว่าจะถูก ก่อนค่ะ
ได้ข่าวว่าได้รถ
ลุงจันคะ
ครับ
ได้ข่าวว่าเราได้รถบีเอ็มเหรอ
ได้บีเอ็มเปิดประทุน
ใช่ค่ะ
คือบ่ขี่มาเอง
หนูเดาถูก
เออ
หนูเดาถูกด้วยนะ
เหรอ
เหรอ
หนูคิดว่าจะได้รถสปอร์ตคันใหญ่ๆดีนะ
เออ
รถสปอร์ตคันใหญ่ๆต้องเป็นสี
<laughs>
อ๋อ
ฟ้า
โอ
จินตนาการ
้ คือบ่ขี่มาเองโลด คือบ่ขี่มาเอง
หนูเคยบ่ได้ไปนำ
เหรอ
อืม
คันน้อยโพดเนาะธิดา
ใครเป็นคนเลือกให้ฮะ ใคร
ช่วงนี้ หนูไม่ค่อยได้โทรหาใครเลยหนูคาเลี้ยงควายน้อย
โอ้ยคือคัก
เลือกรถเหรอคะ
ใช่ใครเลือกให้หนูอ่ะ
เอาสัญญาณ แม่เพิ่งใครเหรอคะใครเหรอคะ พ่อภูค่ะ
คันน้อยโพดลูกสาวขายาวปานนี้เหรอ
พ่อภูเลือกรถ BM ให้
ลูกสาว
ลูกสาวเป็นสาวแล้วเนี่ยก็ซื้อขั้นหน่อยให้คักแท้
แต่ว่า พี่มังกรน่ะขี่ทุกวันเลยนะพี่มังกร
นี่ ว่า
ว่า
เล่นทุกวันเลยนะ
โอ้ขาเจ้ายาวไปจากขี่คันน้อยๆ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ครับออมซะ
ขายาวๆไปหาขี่คันน้อยเลย
มันเท่ดี
ว่า
เพราะมันขี่อย่างเดียวได้ค่ะมั่งพร้อม
มันเท่
มา
แม่งพ่อ
บ่ รถแต่งเนาะ
มันปรับเบาะได้ไหม
รถแดง
ปรับเบาะได้อยู่บ่
ปรับเบาะ ได้ไหมคะ ได้ค่ะปรับได้
เออดีดเบาะขึ้นอีกหน่อยนึงพอดี
เอาบ่ขึ้นอีกมันต่ำหมด
เอาเบาะขึ้นอีกจักหน่อยหนึ่ง
อืม
ตอนนี้หนูกำลังขึ้นภูเขาค่ะ ใช่ไหมคะ
ภูเขาไส ภูเขาไสเดี๋ยวนี้
เขาใส่
อ้าวรู้สึกว่าหูอื้อ
อยู่สกลไปนครพนมสิมันสิขึ้นภูเขาจั่งใดเดี๋ยวนี้
มันก็ต้องขึ้นต้นลงแค่หูอื้อเนาะ
บ่ได้ขึ้นแล้ว
อันใดหูอื้อคิดว่าขึ้นภูเขาหลด
เป็นไดงานเมื่อคืนน่ะ
สนุกค่ะ
ม่วนคัก
เอ้าบัดเขาเจ้าคือเป็นสาวแล้ว
แต่ก็อายุสั้นหนูได้แหละ
นั่นแหล้ว
12 ปี
เพิ่นคือเพิ่นมันแม่นอยู่บ่
แม่นบ่
เพิ่นคือเป็นสาวคักแท้
ใช่แต่ว่าคนที่ ใช่แต่ว่าคนที่ขึ้นไป featuring กับหนูอยู่บนเวทีนะอายุ14จะเข้า15แล้ว
เอ้าบัดคน featuring กับหนูบัดคือหน้าอ่อนกว่า
เออบัดคนมาเสื้อขาวอะ ผู้เสื้อขาวอะมาถ่ายรูปอยู่กับหนูน่ะ
ที่ใส่กระโปรงใช่ไหมคะใส่บูทสีขาวใช่ไหมคะ
ไม่ใส่เสื้อสีขาวนะที่
ใช่ใช่ใช่คนนั้นแหละ
ถ่ายอยู่ข้างล่างตอนยังไม่แต่งตัวน่ะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ อ๋อใช่อันนั้นคืออายุเท่ากันกับหนูเลยนะ 12 ปี
ป๊าด
อืม แต่ว่าคนที่ featuring กับอันธิดาลาวบัดทรงอันเด็กน้อยเดะ
อ๋อเพิ่นไม่กินนมเหมือนหนูนี่แหละค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
หนูก็คือกินนมเขามาหลายอยู่นะ
เออ
อืม
ส่วนใหญ่จะ
บ่ใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะต้มแต่น้ำเข้ามาซื่อๆมันใส่เกลือใส่น้ำตาลจักหน่อยนั่นตั่วเนาะ เขาเจ้า
เป็นจังได๋เนาะลุงชันบ่ได้เห็นหนูหลายมื้อมีคลิปลงบ่ล่ะ
บ่แหล้ว
บ่แล้ว
ซอสิหาได้แต่ละคลิปเนาะ
ก็ถ่าย เป็ดถ่ายห่านไปนั่นล่ะ
มันบ่ถ่ายได้อยู่มันบ่มีผู้เบิ่ง
ถ่ายได้อยู่ถ่ายแล้วแต่ว่า FC ถามหาว่าอั่นคือบ่เอาธิดาลาวมาเลี้ยงเป็ดนำแหน่เพิ่นว่า
เออ
โอ้ยอยู่คนละทีบละแดน
เออเพิ่
อือฮึ
มาเรียน
นก็ถามหาอยากให้ธิดาลาวมาเลี้ยงเป็ดให้เบิ่งว่าซั้น
ลุงชันต้องมารับหนูนะถ้าอยากให้หนูไปเลี้ยงเป็ดช่วย
โอ๊
<chuckles>
ยมานำบ่ กล้ามานำอยู่บ่สิไปหับ เอามาปล่อยมาไว้พี้จักอาทิตย์
<laughs>
<chuckles>
ลุงชันถ้าว่าลุงชันไม่มีคลิปลงเอ้ยคลิปลงหนูจะบอกเทคนิค
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดจั่งใด
แอคแท็กเอา
แอ๊กแตก
โอ้ย
ก็ลุงชันเฮ็ดซูมือน่ะนะ
มันลางมื้อก็บ่มีเวลาเฮ็ด มันแล้วแต่มื้อ
เอาลุงชันไปอยู่
ลางมื้อก็บ่
แล้วลุงชันไปอยู่ไหน
ฮะ
เฮ็ดงานแหล้วเนาะ
เฮ็ดงานหลายอย่างโพด ลางมื้อก็บ่มีเวลา
ลุงชันขายของมาค่ะลุงชันก็ถ่ายคลิปขายของหมดแล้ว
โอ้ยผู้ใดสิเบิ่ง
<chuckles> เวลาสิตั้งกล้องก็ยังบ่มีอยู่ <chuckles>
ผู้ใดสิเบิ่งเนาะหาเว้า
เออ
มันก็ต้องมีแหละ
ตั้งแต่ เอาคลิปผู้อื่นร้องเพลงลงเขาก็บ่เบิ่งเว้ย
นี่เอาลงบ่มีไผเบิ่งเฮาเบิ่งอีกดันเฮาอีก
บ่
เอาสิทธิ์ PK เบิ่งลง ก็ สองมื้อสามมื้อก็ยังบ่พอร้อยอยู่เนาะ70คนเบิ่ง70คนเนาะ แต่ว่า
โอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะ
ถ้าเอาธิดาลงนั่นคราวเดียว คนเบิ่ง 400-500ก็ยังคราวเดียว
ลุ งชันต้องอ้อนพ่อพ่อแม่แม่โดยการทำตาแบบนี้นะ
เฮ็ดจั่งใด
โอ๊ยผู้เฒ่าอ้อนมันก็บ่คือเด็กน้อยอ้อนล่ะเนาะเออ
เออ เขาสิว่าเมาเดะ ผู้เฒ่าอ้อนเขาสิว่าเมาแหล้ว
ขนาดบ่อ่อนก็คือทรงเมาแล้วติ
เออ
เมื่อกี้แม่เพิ่งไปซื้อ KFC อร่อยมากอยากให้
เหรอ
บ่
ลุงชันได้ชิมดู
โอ๊ย
ยังให้ดูนะ
อืม กินหมดกินหมดจักน่อง
เค KFC ก็ต้องนะโมกับพี่ยงแล้ว KFC
KFC พี่นกยูงได้กินหรือยังคะวันนี้ เอ็นพาย
ยังแหละ
ไม่ได้กินนานแล้ว
กินอะไรอยู่คะพี่นกยูง
พี่นกยุง
พี่ยงเห็นยัง
กินมาม่า
ต้มมาม่าแล้วพี่ยุงอาหารหลักเรา
พี่ยงต้มมาม่า
โอ้ กินต้มมาม่า เมนูโปรดบ่
เออ เมนูโปรดมาม่าต้องนะโม กินได้ทั้งสามคาบเลย มาม่านะ
ธิดาเด้ธิดามากินอย่างของโปรดเนาะอาหารโปรด
ตำบักหุ่งค่ะ
ตำ
ตำ
ปิ้ง
บักหุ่ง
บักหุ่ง
ไก่
ปิ้งไก่
ตับไก่
โอ้ย นะโมเรามักแต่
แกงหมู
มาม่ากับโจ๊ก จังบ่ได้ยำหลาย
ก็ใช่ มาม่ากับโจ๊ก
เออจังบ่ได้ยำเนาะ
เฮ้ยโจ๊กหนูก็ชอบ
นะโมแฮ่งมักโจ๊กนั่นบ่ได้ยำ
โจ๊กรสต้มยำเอาอยู่บะกินบ่โจ๊กรสต้มยำสิซื้อไปฝาก
ก็ชอบ
เคยกินบ่โจ๊กรสต้มยำอะ
ผมมีขายด้วยค่ะ
มีแหล้วเนาะบ่มีจั่งใด
เดี๋ยวจะไปฝากถ้าได้ไป
โจ๊กรสต้มยำ
ไม่มีนะคะ
มีอะแซ่บ
ไปดูในเซเว่น
เซเว่นบ่มีขายดอก แซ่บเดะ
เอามาแต่ใจเหรอคะ
เอ้าซื้อมาแล้วเนาะ
เฮ้ยหาให้ได้เลยกันนะ
คือจั่งต้มยำกุ้งเลยล่ะโจ๊กรสต้มยำกุ้ง
เดี๋ยวหนูไปเลี้ยงสุกี้ตีน้อย
เหรอ
เฮ้ยแท้บ่เนี่ย ทุกคนเป็นพยานทุกคนเป็นพยานหลักฐาน
แท้
กล้องเต็มอยู่
<laughs> หลักฐานเลย
อ๋อแม่เพิ่งพูดเอง
เออ
เอาบันทึกคลิป
เดี๋ยวอัดเสียงเสร็จ
เอาบันทึกคลิปไว้แล้วเด้
มาเถอะหนูจะเลี้ยงสุกี้ตีน้อย
เสื้ออะไรบ่เนาะนี่เนาะ
มาเถอะมาเถอะ
หน้าตาจริงจังบ่เนี่ย <laughs>
สาขาไหน
จริงจังค่ะมาไหมคะ
สาขาไหน
สาขาไหม สาขาสกลค่ะ
อืม กลับมา
มานะลุงจันนะ
กลับมากินยามใด
อัดเสียงแล้วคุณล่ะคะ
โอ้ แล้วจักทุ่ม5 ทุ่มพู้นล่ะ ลุงว่า แม่นบ่
เขาไม่ปิดง่ายหรอ
ก็แม่นอยู่เขาเปิด24 ชั่วโมง
เอ้า บ่ได้นอนแล้วเนาะก็เด็ดกันเลย
เอาอีหลีแหล้วเนาะเขาขายอยู่เซเว่นนี่เด้ สุกี้ตี๋น้อยน่ะ เขาขายแบบเซเว่นเลย
บ่แม่น
ขาย24 ชั่วโมง
อ๋อ อ๋อหนูก็คิดว่าเขาเปิดใกล้ๆเซเว่น
บ่แล้วเขาขายแบบ
นะลุงชันมานะ
ขายเหมือนเซเว่นเลย
โอ้ยลุงชันว่าแล้วก็ขึ้นรถไปเตรียมของเตรียมของ
ของเขามื้ออื่นลุงเฮ็ดงานอยู่
โอ้ย ซุกี้ตีน้อยเลยนะลุงชัน ตั้งใจเลี้ยงเลยนะ
เออเอาสุกี้มาหล่อได้บ่เดี๋ยวนี้
เออ ตกลง ผู้ใดอยาก
ลุงเออ
<laughs> ตกลงผู้ใดอยากแท้
หนูก็อยากอยู่ด้วยล่ะ
แม่นบ่
เออ พี่นกยูงก็อยากนี่
ใช่ เออพี่นกยูงมาเถอะ ขอลุงชันกับป้าพิมพ์ทำตาอย่างนี้ใส่
เออ
โอ้ย FC สิเอ็นดูคือจั่งธิดาลาวบ่ดอก
เอ็นดูตัว พี่นกยูงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยง13
12อยู่
เดือนหน้านี่ เดือนหน้า
13
เดือนหน้า 13
13
นะ
เดือนหน้า 13
โอ้ย อายุเท่ากันต้นเนี่ย
บ่
เออ
อยู่ไปอยู่มาส่ำกันแล้วบัดนี้
ผู้ใดอายุหลายขึ้นหรือผู้ใดอายุน้อยลงเนาะเนี่ยคือสิส่ำกันบัดนี้
โอ้ยพี่นกยูงยังไงก็ได้เป็นพี่หนูเหมือนเดิมแหละหนู
<laughs>
อืม
ปีหน้าปุราจะ13
เออ พี่นกยูงเดือนหน้า13
มานะลุงจันมานะ
<laughs> บ่แม่นบ่มีหมู่บ่จั่งคิดฮอดลุงกับป้าหือ
จะเรียก
บ่มีหมู่เล่นบ่
บ่มีหมู่เดะนี่จั่งคิดฮอดลุงกับป้านี่
นี่
บ่มีหมู่หยอกบ่มีหมู่เล่น
<laughs>
<laughs>
มาไหมคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงไป อย่าร้อง
พรุ่งนี้จังไหน
อย่าฟื้มร้องให้มันแล้วเด้ บ่แม่นร้องแล้วแต่เว้นเด้
ลุงชันก็รีบมา
อีไหมพี่ยุ่งไปโรงพี่น้องยุ่งไปโรงเรียนอยู่ ต้องเลิกโรงเรียน
ลุงชันก็ไปส่งพี่ นกยูง นั้นเอาอย่างนี้ก็ได้ ไม่เพิ่งคันเราสามารถอาเจียงเสร็จแล้วก็กลับมาไปสกลนคร แล้วก็ชวนแม่ลุงชันไปกินสุกี้ ตอนอ่านเสร็จเดี๋ยวหนูจะมารับเอง
<laughs>
<laughs> นั่นหนูจะย่างไปหนูจะย่างไปหับเอา
ยังลัดธงมาบ่
ลัดธง ของเขาลัดก้าหนูลัดธง
ว่า
อืม
วันไหนคะมันเกิดลุงจันทร์
ใกล้ มันเกิดลงกับเดือน เมษาพุ่นแหละ
สงกรานต์พู้นแหละ
เกิดสงกรานต์พอดีเลยตัวนี้
ใช่
10 เมษายนสงกรานต์
ก็ช่วงเดือนสงกรานต์นั่นแหละ
สงกรานต์
พี่ยุ่งเลยเกิดเดือนหน้า
เกิดด้วยนะ
อืม
อืม
หัวแต่เกิด
บ่ก็เกิด <chuckles> ธิดาลาวเกิดก่อนหมู่บ่ธิดาลาวอะ
<laughs>
หนูเกิดก่อน แต่หนูก็ไม่อยากเกิดก่อนหรอกหนูไม่อยากเป็นผู้อาวุโส
แม่นบ่
<chuckles> สิเฒ่าก่อนหมู่ว่าติ
เป็นค่ะแล้วป้าพิมพ์เกิดเดือนไหนคะ
เดือน
กันยา
กันยายนค่ะ
กันยายนผ่านมายังก็ไม่ถึง
ปีนี้ก็ว่าได้ฮอดแล้วคันปีนี้ ปีบ่หันน่ะผ่านแล้ว ใกล้ฮอดไปอะ
ใกล้ถึงยังคะใกล้แล้วค่ะ อีก30 กิโลค่ะ
อืม
น้ำหนักขึ้นบ้างไหมนี่
พ่อโนโทรตามนะคะ
ฮะธิดา
เป็นงาน คะ
น้ำหนักขึ้นบ้างไหมได้ชั่งบ้างหรือเปล่า
โอ้ยหนูกินข้าวคำแต่กับปั้นคุณเด้อ หนูว่าพี่กรกินคำใหญ่และหนูกินคำใหญ่กว่าอีกนะ
บ่โอ้
ว่า กินมื้อละจักคำอะ
ได้ไปดูคลิปไหม
ไปอยู่เห็นแต่คายถิ่มบ่เห็นกิน เอ้าเห็นแต่คายถิ่มเนาะบ่เห็นกินเนาะ
กิน มาสิได้กินของแสบก็เลยจอดก่อน
ว่า คายถิ่มเลย
ค่ะแต่ว่างานวันนี้เป็นงานที่จับจุดมากๆเลยนะคะ
ว่า
ไม่รอให้พ่อโนทำดนตรีนะคะ
เหรอ อืม
อยากไปจะไปปุ๊บเลยนะคะ
บ่
พ่อโนตรงทำเฮ็ดดนตรีแบบจับจุดมันจะมีดักศูนย์ค่ะ
ว่าแม่นบ่
เออ
ต้องฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วว่าซั่นเถาะก่อนสิไปฮอด
โอ้เพลงนี้ FC ให้กำลังใจหลายเด้อเพลงนี้
ค่ะ
คอมเมนต์ในช่องป้าน่ะ FC ให้กำลังใจเยอะมากบอกปังแน่ๆล้านแน่ๆเลยเพลงนี้นะ
ใส่ลองเทสเบิ่งดูจำเนื้อได้บ่
ได้ค่ะ
สักท่อนดิ
สักท่อนหน่อย
ไม่กล้า หยุดรอ เมื่อแม่พ่อเพิ่นยังยากจน จะสู้ดิ้นรนไม่อ่อนแอแม่เหนื่อยบ่ท้อ ถึงไกลแค่ไหน
สัญญาณไม่ดี
หนทางพร้อมที่ยังต่อ จะไม่ ร้อนนวลขอ ให้โชคชะตาเห็นใจ ขอบคุณค่ะ
อ่าสุดยอดสุดยอด
โอ้ม่วนอยู่ม่วนม่วนนี่ล่ะเป็นตาดังอยู่ FC
อาจารย์
ก็ว่าเป็นตาดังอยู่
FC การันตีแล้ว FC สิซอยดันเต็มที่
FC กำลังตี
ใช่ FC การันตีจะช่วยดันเต็มที่ FC บอก
ป้าดหนูสิหอดเลยได้ลงชั้นนึงทั้งหอด <laughs> ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
สู้ๆนะคะ
อันดับแรกเอากลับ ขอบคุณค่ะ
สู้ๆเอารอบเดียวให้มันผ่านจะได้มีเวลาพักผ่อน
อืม
รอบเดียวผ่านเลยจังซี้
หนูจะพยายามนะ
มันจะได้พักผ่อนได้มีเวลาพักผ่อนมื้ออื่น
อืม
มันจั่งสิได้เต็มที่
มืออื่นเต็มที่สู้ต่อดิ
แม่นแล้วเนาะมันสิได้มีเวลานอนเนาะ
เพลงอะไรนะ อะไรเดี๋ยวหนูจะ ตอนนี้ ฟังเป็นมาทุกขกะดอ งานเงินน้อแทบไม่มี จึงมุ่งมาขอพรพ่อใจมงคลพรหมรังสีบ้านหนองเขือไว้ทะเล ข้าครูไพบูลย์ผู้สานต่อ สร้างโบสถ์วิหารไว้เข้มแข็ง เบิ่งแล้วช่างงามตามาแล้วก็เย็นใจผู้คนหลั่งไหล มาเฮ็ดบุญ คุณเหลือหล่นลงใจมงคลลือจนคนซาปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมแต่ดังหมายบางคนได้ตำแหน่งเหมือนฝันบางคนฝันให้จนหอนหอนลูกมาอ่อนให้สมหวังคือหมูอีดูลูกหน่อยคนนี้นี่ นอ ขอบคุณค่ะ
โอ้ม่วนม่วน
ขอบคุณค่ะ
น้องเป็นอย่างที่ค่ะจำเนื้อบ่ได้
จำเนื้อบ่ได้ โอ้ยตาย
หัวก็แต่งแล้วว่าแต่
เอามันต้องเฝ้าจำเนื้อดิมันไปงานหลวงพ่อวันที่เท่าไหร่งานหลวงพ่อน่ะ
มันเป็นมุก
ฮะ
มันเป็นมุกเป็นมุก
มันเป็นมุกค่ะเมื่อกี้
เหรอ เหรอ แต่ที่จริงมันก็จริงๆ
ความจริงก็คือเรื่องจริง
ได้ยินเสียง มาข้างใน
บอกพ่อภูขอเพลงอินดี้สักเพลงหน่อย
ฉันได้ยินเสียงหนูพูดอยู่ไหมคะ
ได้ยินได้ยิน แต่หนูเหมือนหนูไม่ค่อยมีคลื่นหรือเปล่า
เออหนูคิดว่าหนูร้อง มีค่ะแต่ว่าหนูกลัวเสียงหนูร้องไปมันจะไม่ได้ยิน
ได้ยินอยู่
ดัง
เออแต่เน็ตมันกระตุกหน่อย
เสียงมันกระตุก
เน็ตมันช้า
เอาเพลงอินดี้ให้ธิดา
โอ้
บอกพ่อภูแต่งเพลงอินดี้สักเพลงเด้อ
อินดี้
FC ขอมา
เออ
บอก FC ขอมา
หนู
หนู
ได้เพลงอินดี้แล้วนะหนูจะร้องให้ฟัง
เหรอ
เอาเลยนะคะ
เอาเลย
ค่ะ
โอละโน
อินดี้แนวใด
อินดี้หมอลำหมอลำอินดี้ว่ะ
ขั้น หมอลำอินดี้ค่ะ ขั้นสาธุสาธุพุทธราตานัง ธรรมราตานังสังฆราตานังเทสมี
อ่า อันออกแนวอินดี้นี่ก็จะม่วนอยู่ธิดาร้องม่วนอยู่แนวอินดี้
อินดี้โอ้หนูไม่เคยฟังเลยนะเป็นยังไงคะ
FC ชอบมากเลยหนูร้องอินดี้นะ
น้องชาติลองไปฟังกันนะคะ
โอ้ร้องว่าเป็นแล้วแต่เนื้อก็บ่ได้แล้ว
ว้าย กันร้องเป็นก็ไปเป็นนักร้องแล้วตัวเนาะเออ
กันร้องเป็นดังก็ธิดาลาวแล้ว
ดัง ดังตอนเฒ่าก็ได้ตัวน้องชาติ
นะแน่นอน
<laughs>
กระตุก
หนูก็กำลังจะถึงแล้วตอนนี้หนูถึงกกเป้า
กกเป่าทางไหนอี กกเป่าทางไหน
ใช่นะคะ หนูถึงห้วยนาในแล้ว
โอ้ยหน้าใน
อีกไม่กี่เราก็ถึงแล้ว
อืม
น้องนับโดมัน ท่าบักคักแล้วบ่ปานนี้นับโด
เออ
น้องโดนอนอยู่
อืม
แต่ที่ถ่ายอยู่หรอกว่าหนูว่า
น้องนับโดท่าคักแล้ว
ถ่ายอยู่แล้วนี่ รู้ว่าพี่ธิดาจะไปหานี่
หนูไปรอบนั้นหนูไปเปิดดูสตรอเบอรี่อันผู้ร่วมกระบวนการก็คือพี่ไอซ์แล้วก็แม่เตือนกินด้วยกันหวาน
สตรอเบอรี่น้องนับโดนบ่
สตรอเบอรี่น้องน้ำเตือน แล้ว น้องนโมวันไหนจะมาสกลนครคะ
ปิดเทอมนั่นแหละ
ลุงชันไม่ไปรับสักทีไม่ได้มาแล้ว
ปิดเทอมก็นู่นแหละปลายเดือนหน้า
โอ้ย ก็ไม่ทัน โอ้
ปลายเดือนมีนาปิดเทอม
น้องก็อยากมาอยู่แล้วแต่ว่าลุงชันบ่ไปรับจักเที่ยเนาะ
ไม่เอาน้องมาเรียนอยู่นี่เหรอคะ
หืม
ไม่เอาน้องมาเรียนอยู่สกลนครนะคะ
น้องเป็นห่วงยาย
น้องอยู่กับยายสองคนแต่ลูกยายอยู่ผู้เดียว ยายอยู่คนเดียวไม่มีคนดูแลก็เลยให้นโมอยู่
อ้าวเหรอคะ โอ้
ให้นโมเสียสละอยู่ดูแลยาย
สิดูแลกลุ่มบ่เหรอคะ
<laughs> จักไผดูแลไผแล้ว
จักไผ จักไผเบิ่งไผเด้
เออว่ายายสิดูแลบ่
เออ อย่างหน่อยก็เป็นหมู่ปากหมู่เว้ายายหั้นแหล้ว
บ่ได้มีหมู่เถียงเด้
พอได้มีเสียงเหรอ
เออหมู่มีหมู่เถียงแหล้วเนาะ
อืม
น้องนโมพูดเก่งไหมคะ
หือ ว่าบ่บ่
พูดเก่ง
บ่บ่
บ่สู้ธิดาหรอวะ
บ่สู้ธิดาดอก
<laughs>
แล้วลุงจันได้ไปหายายบ้างไหมคะ
หือ ไปมื้อใดมื้อใดอะ
อุ้ยโดนโดนเทื่อนู่น
มื้อไปหาหมอแหมมื้อใด
ถ้า
จำได้
เออมื้อที่
ฮอดกำหนดยายไปหาหมอพู้นจั่งได้เมือ
โทรมาบอกนะคะ
ฮะ
ยายโทรมาบอก
ไม่มันมีใบนัดหมออยู่
อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
70เท่าไหร่นี่แหละ74มั้ง
ป้า70แล้วเหรอคะ
ใช่ ยายแก่แล้วไงแล้วอยู่คนเดียวไงก็เลยให้นโมอยู่เป็นเพื่อนนี่แหละ
พี่นกยูงไม่ไปอยู่เหรอคะลาออกโรงเรียนนี่
<laughs>
<laughs> ให้พี่นกยูงลาออกโรงเรียนไปอยู่เป็นเพื่อนยายบ่
ใช่ค่ะ
พี่น้องยงอยู่บ่ได้พี่น้องยง เราขาดเซเว่นบ่ได้
คือธิดานี่ล่ะพี่นกยูงขาดเซเว่นกับขาดห้างบ่ได้
มันอยู่ไกลเซเว่น
ป้า
บ้านนะโมเป็นบ้านโคกไหมลูก
ตอนนี้หนูจะเก็บเงินเก็บไปซื้อที่ญี่ปุ่นผู้เดียว
นะ
บ้านนะโมเป็นบ้านโคก ห่างไกลเซเว่นห่างไกลเมือง
อืม
นะโมเป็นเด็กบ้านนอก เอ้า
ก็แตกหมดแล้วหนู
เดี๋ยว
<laughs> อย่าล่าหัวแตกแล้วหัวโนเลย
ช่วงนี้เป็ดออกไข่ไหมคะ
ไม่ค่อยไข่
บ่ใครเลยช่วงนี้
มื้อละหน่วย มื้อละหน่วยสองหน่วยบ่ไข่มันทายขนมันกำลังเปลี่ยนขน
โอ้ บ่แม่นมันไปขายใส่หน้าคนอื่นหมดแล้วบ่คะ
นี่มันบ่ได้ออกคอกแล้วตอนนี้ มันออกคอกบ่ได้มันอยู่ในคอกอยู่ ช่วงนั้นมันออกไปอยู่ข้างนอกไหมธิดา ลุงไปเบิ่งอยู่หลังคอกน่ะ เอา เน็ตหลุดนะ สะดุด
เน็ตหลุดเน็ตค้าง
เน็ตธิดามันค้าง
ขาดการติดต่อไปแล้วแล้วค่อยโทรใหม่